ครับ
ไหนเล่นได้กี่คะแนนเนี่ย
อืม
ตีได้ตอนแรกตอนรับดูมากดรู้นั้นดูด้วย
อืม
โอ้
เกมใหม่อีกแล้ว
โอ้ เกมใหม่ไง
อืมปุ้งนี่แหละหลังนี้แหละปึ้ง
เออ
อืม
อะไรนะ การตีได้ตอนแรกตอนรับดูมา
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะได้แสนนะ
ลาแกะหน่อยสิ
แกะอะไรลูก
ตอนนั้นนะ
โอ้ย อืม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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเล่นสองหลังนี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่นนะเออ นะ พึ่ง
เรา
ไปตัดโซ่เฉยๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อุ้ย อึ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่ร้องเงินอักเงินอักเลยนะ ตึ๊บ ปึ้งอุ้ยไม่โดนเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ
โอ้หนักคนหนึ่ง
ปึ้งนี่แน่โอ้ย
มา
เดี๋ยวถ่ายดูเฉยๆเช็ดมือก่อนลูกไปเช็ดมือ
อ้วน
กินนมได้น่ะ โอ้ยคะแนนขึ้นห้าหมื่นแล้วห้าหมื่นแล้วห้าหมื่นแล้ว
เออ
เฮ้ย
ลาตาลาตาย
ไม่อ่ะ
ไม่ออกแม่ออกดีนะ
อืมแปดเลยแปดเลย ร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายต่ำไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายแย่งเล่นเหรอฮะฟูจิ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ลงละลงละลงละอึ๊บนี่อ่ะตรงนี้แหละนั่งตรงนี้ ไปเล่นตรงนั้นมันมีน้ำพูดให้รู้เรื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ ให้เขาถ่ายรูปไง